ผมชื่อโฮชิคาวะยู เป็นนักเรียนมัธยม แฟชั่นเป็นหนึ่งในงานอดิเรกของผม และถึงผมจะเป็นผู้ชาย แต่ผมก็ชอบของน่ารักน่ารักด้วยเช่นกัน แล้วก็คงต้องขอบคุณใบหน้านี้แหละนะ ผมเลยชอบถูกทักว่าเหมือนผู้หญิงตลอด ทีนี้ผมเลยไม่อยากที่จะพูดคุยกับคนอื่นๆเลย แต่ว่าผู้หญิงที่นั่งข้างๆผม โคฮินาตะ เธอรู้เกี่ยวกับงานอดิเรกของผม
โฮชิคาวะ วันนี้มีของออกมาใหม่ที่ร้านที่เราพูดถึงกันก่อนหน้านี้ด้วยแหละ ไปช้อปปิ้งกันเถอะ
เธอเองทำกับผมเหมือนว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงของเธอคนหนึ่ง แต่ผมอยากให้เธอมองผมในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง ก็นะ มันก็สนุกดีนั่นแหละ แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก นี่เธอตั้งใจไว้ว่ายังไงกันแน่นะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปกินแพนเค้กที่นี่กัน
เราลองทดสอบเธอสักหน่อยแล้วกัน โคฮินาตะ
ฮะ
วางแผนกับผมไว้มากมายขนาดนี้เนี่ย อะไรกัน นี่เธออยากให้เราเป็นเพื่อนสาวงั้นเหรอ ก็ไม่ใช่ว่าผมจะใส่ใจนักหรอกนะ
ฉัน ฉันอยากให้นายมาเป็นเพื่อนฉันนะสิ
นนั่นมันอะไรกันนะ
หลังจากนั้นพวกเธอก็ไปซื้อของกันอย่างบ้าคลั่ง
สิ่งที่ทำให้ผมโฮชิคาวะยูเป็นกังวลในช่วงหลังๆมานี้ ก็คือความสัมพันธ์ที่ผมมีกับผู้หญิงที่ผมแอบรัก โคฮินาตะ ได้กลายมาอยู่ในฐานะเพื่อนสาว เธอชวนผมออกไปเที่ยวด้วยกันในวันนี้ด้วยเหมือนกัน ผมได้เค้นสมองในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเพื่อพยายามหาทางออกจากสถานการณ์นี้
ขอบใจที่มากับฉันในวันนี้ด้วยนะ ฉันมีงานอดิเรกเยอะแยะเลย ที่หาเพื่อนที่จะยอมออกไปเที่ยวด้วยกันกับฉันยากนะ ฉันสนุกมากๆเลยล่ะ
ทางนี้ก็เหมือนกัน ขอบใจนะ เป็นเพราะใบหน้าที่ดูเหมือนผู้หญิงนี่งั้นเหรอ ผมจะดีใจที่เธอมีความสุขก็เถอะนะ เธอไม่ได้มองเราในฐานะผู้ชายคนหนึ่งจริงๆสินะ
รู้สึกเหมือนว่าฉันได้อยู่กับเพื่อนผู้หญิงเลย เวลาที่ฉันอยู่กับนายน่ะอ๋อขอเค้กนายให้ฉันหน่อยสิ
อืม ง่ำอย่างนี้ก็คงจะไม่เป็นไรระหว่างเพื่อนผู้หญิงด้วยกัน ถูกไหม เอานี่ ฉันจะให้เธอชิมของฉันด้วยนะ อืม นั่นมันดูออกจะฝืนๆไปหน่อย แต่ว่าเราสงสัยชะมัดว่าทีนี้เธอจะตอบสนองยังไง
ง่ำอืม ของนายเองก็อร่อยมากเลยเหมือนกันนะ
ผมแพ้แล้ว <sighs> ฮ่า